น้องสมใจสี่เก้าขอบคุณมากจ้ะจอมยุทธวันนี้ร้านแตกเสาด้วย พื้นที่เป็นใจอากาศดีดีอ่า ใช่ไปดูลูกสาวเราเยอะๆใครอยู่ละแวกนั้นนะอยู่แถวนั้นอะอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ เออ ตรงไหนวะปักหมุดเออใครรู้เอามาหน่อยสิเดี๋ยวจะปักหมุดให้พ่อเอกบางบอนพ่อเอกบางบอนรู้ไหมว่าเขาเล่นแถวไหนจะได้เอาไปขึ้นปักหมุดให้ ช่วงนี้พูดแต่ลูกสาวแน่นอนจ้ะน้องสุพจน์ เออถ้าถ้าถ้ากู โอ้ยเนี่ยคำว่ากูมึงนี่มันไม่ใช่คำหยาบนะเป็นคำสมัยไหนมาแล้วอืม เป็นสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วล่ะ พลังมด พลังมดลูกแพงกับสวีเดนสวีเดนด่วนโอ้ย เออไปเหอะไปเหอะ ขอบคุณมากจ้ะ อ่า บอสให้คนไปไลฟ์ฟรีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ห้ามเข้าไปข้างหลังวงของวงของวงสองทุกคนไปไลฟ์ได้แต่ถ้าแต่ถ้ากลุ่มปิดห้ามไลฟ์เออก็ให้เจวันหนึ่งเจวันสองหรือยูทูบเบอร์ เออวงสองใช่ไหมวงสองยูทูบเบอร์ที่อยู่ในปริมณฑลที่อยู่แถวแถวนั้นก็ไปไลฟ์สดได้ตามปกติไปไลฟ์สดได้ แต่ว่าเวลามีกลุ่มปิดไม่ไม่ให้ไลฟ์แล้วก็ไปทำคลิปไปทำคลิปแล้วไปไลฟ์ไปไลฟ์สดได้เออก็ชี้แจงแล้วนะอืมเออวงสองวงสองนะจ๊ะวงสอง สามแสนขึ้นได้กำไรได้นิดหน่อยได้กำไรสามแสนขึ้นก็เอามาแจกคนนู้นคนนี้ก็พอดีอ่ะอืม ใช่ไหมล่ะ ตลาดบางพลีครับตลาดบางพลีจ้ะสวัสดีครับพี่รันขอบคุณมากที่ที่ดูแลอีหลาน้อยน้องสมจิตเล่นไม่เล่นไม่เยอะครับกลัวไม่กลัวเขาไม่จ่ายแค่ดูเฉยๆครับกดไลค์ครับโอเคจ้ะน้องไมตรี อ่ะ น้องปนกัน น้องบุญกันใช่ป่ะปนกันนะผม ผมแทกหุ้นแต่ก่อนเครียดๆได้มีอีหลามีละพอได้ได้ยิ้มและเวลาพักอืมใช่ พักผ่อนเราก็ดูอีหลาหน่อยนี่แหละอันไหนที่เราไม่ชอบเราไม่พูดนี่เราก็อย่าเอาขึ้นมาพูดไม่ให้เราปวดหัว แม่รันก็เครียดไปหลายวันนะเนี่ย คนนี้ก็รักคนนี้ก็รักคนนี้ก็ชื่นชอบคนนี้ก็ชื่นชม อืม ก็เลยมานั่งคือนั่งสมาธิ อ้าวเดี๋ยวก่อนกูก็ข้ามโฆษณากูไปซะนี่ ตายแล้วกู อืม อ่าคนนี้ก็ชอบคนนี้ก็ชื่นชมคนนี้ก็รักเออคนนี้ก็ คือนะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อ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 เป็นศัตรูกับใครแล้วเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเกลียดใครอะ ว่าเรามาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราเครียด เออเครียดแล้วสีหน้ากูก็ดูเวลากูคุยก็ก็ไม่ราบรื่นน่ะ เอาครูไม้หวัดดีจ้ะลมใต้ปีก ใครชอบใครชอบหวยต่างประเทศไม่หน่อยบอก บอก เมื่อคืนเก้าห้าเก้าห้าเด้อ เก้าห้าเก้าห้าเด้อ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ อืม วันนี้ร้านแตกแน่นอนแหละ อ้าวตลาดตลาดโชคอำนวยแล้วอะไรวะเนี่ย แล้วอ่ะ แล้วมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนตลาดโชคอำนวยแล้ว แล้วนี่เป็นอะไร พ่อเอก อืม อ๋อช่องพ่อเอกเหรอ อ๋อสถานที่ไปใช่ไหมสถานที่ไปใช่ไหมพ่อเอก พ่อเอกวางบอล เออ แป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเค แป๊บหนึ่ง เออ อ่าน้องอิ่ม น้องอุ้มอิ่มเดี๋ยวนะ พี่รันต้องเอาปักหมุดซะหน่อยอืมใครที่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ เก้า หกห้านะพี่โอเคจ้ะน้องอุ้มอิ่มเดี๋ยวนะ พี่รันต้องเอาปักหมุดซะหน่อยอืมใครที่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ เอาไปเล่นที่ไหนอ่ะไม่ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ ไม่บอก ไม่บอกที่เล่นเลย พิกัดการเล่นไม่บอกเลย บอสให้คนไปไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยจ้ะ ใช่ สถานที่เล่นไงสถานที่เล่น สถานที่เล่นสถานที่เล่น ตลาดอ๋อโอเคตลาดอำนวยเอากู อืม อืม อ้าวอันนี้มันก็ไม่เข้าละ โอ้ย อืม
จากสถิติคนไทยเป็นหนี้เสียหลายล้านคน ถูกจำกัดอิสระทางการเงินเหมือน
อ้าวตลาดอำนวย อืม ตลาดตลาดอำนวยจ้ะ น้องปองสี่สี่ก็แปดสวัสดีจ้ะน้องปองสี่ก็แปดขอบคุณมากจ้ะ หมุดแผนที่อ๋อหมุดแผนที่ โอเควันนี้สาวน้อยเล่นที่อยู่ตลาดอำนวยสมุทรปราการค่ะคุณรันโอเคหมุดนี่นะ อ่าโอเค อ๋ออ๋อหมุดหมุดหมุด หมุดใช่ไหมหมุดแผนที่ใช่ไหม อืม อืม น้องดนุพลสวัสดีจ้ะ วันนี้สาวน้อยเล่นอยู่ตลาดโชคอำนวย ตลาดโชคอำนวย เอ่อ บาง บางปูสมุทรปราการค่ะคุณรัน ขอบคุณกับน้องคำนาง โอเค อ๋อ ไปเชียร์ที่สาวให้กำลังใจ อ๋อ โอเคนะ หมุดแผนที่นะ อืม แล้วก็ไปให้ นั่นแหละ แล้ววันนี้ก็ขอให้ร้านแตก แล้วก็มีทะ ทะเลดาว เห็นบอกว่าจะมีทะเลดาว แล้วก็ร้านแตก ให้กำลังใจลูกสาวเรานะ ให้กำลังใจลูกสาวเรา แล้วก็ ให้กำลังใจน้องโจหนังไคอ้อกำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่ม เริ่ม เอ่อ เปิด เอ่อ เขาเรียกอะไร บวงสรวง บวงสรวงไปแล้วนะ เห็นก็ เออ เริ่ม เริ่มถ่ายทำ ถ่ายทำ เอ่อ ที่ เอ่อ วัง เอ่อ วัดบางปิ้งใช่ไหม อืม พ่อท็อปก็วันนี้ก็ซื้อข้าว ซื้อของไปให้ลูกสาว อ่า ซื้อกับ ซื้อกับข้าวไปให้ลูกสาวอะ ซื้อของไปให้ลูกสาวอะ ไปซื้อ ซื้อของไปให้ลูกสาวกิน เมื่อคืน วันนี้ อืม เห็นเขาแชท แชทคุย แชทไลน์คุยกัน อ่ะขอบคุณมากจ้ะน้องเอส น้องเค น้องดนุพล น้องนุหายไปไหน เปิดกอง เปิดกองถ่ายทำ อ่า พ่อท็อปถูกเยอะ พ่อท็อปถูกเยอะ ไม่รู้ถูกเท่าไหร่นะ ก็คิดว่าเยอะ เขาเล่นยังไงวะ เขาถูกหวยวะ เขาเล่นยังไงเขาถูกอ่ะ ฮะ แม่รัน แม่รันอยากจะรู้เขาเล่นกันยังไง เขาเล่น เขาเล่นเขาถูกอ่ะ เฮ้ย นี่กูซื้อเยอะเหมือนกันนะ ก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะ แต่มันไม่ถูก อ๋อ เลขไม่หน่อยไง